คลิปเดียว สบายดีทุกคนมื้อนี้กำพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะทุกคน ซึ่งมื้อนี้น้องตุ๊กหันจะไปส่งแม่อยู่นาแล้วก็จะไปเบิ่งกองข้าวเฮาแน่เนาะว่าเป็นจังใดแด่แล้วก็ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้พ่อสิตีข้าวบ่ทุกคน และอันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าตอนอยู่เฮือนน้องตุ๊ก อันนี้ก็ ตุ๊กนอนแบบ <laughs> ก็เลยแบบว่าหน้าตาแบบบวมเบี้ยวหน่อยนึง ซึ่ง อันเพิ่นหากะตีโป่งเนาะเพิ่นกำลังที่หลวงพ่อเพิ่นจะมาใส่บาตรแต่ว่ามื้อนี้น้องตุ๊กทำบ่ทันได้ใส่เนาะเพราะว่าต้องไปนาแต่เช้าแล้วก็เฮายังแต่งกินบ่ทันเนาะทุกคน โอ้ได้ยินเสียงเหือจากคนกำลังหาปลาช่วงนี้นะคนหาปลาหลายๆทุกคนแล้วก็แบบว่าบ่ได้ออกจากบ้านก็มีแต่คนไปหาปลาแล้วก็ คนหาปลาเป็นอาชีพหลักๆเนาะส่วนหลายเนาะผู้ชายอยู่ในหมู่บ้านน้องตุ๊กนี่ก็ ส่วนมื้อนี้ อันน้องตุ๊กหันได้ไปส่งแม่อยู่นาแล้วก็ได้ไปเกี่ยวข้าวน้องฟ้าเนาะทุกคน อันนี้เป็นทางไปน้ำซาน อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าคือช่วงนี้มีหมอกหลายๆเนาะทุกคน เป็นปกติของยามเกี่ยวข้าวยามดำนาเนาะทุกคนจะนาน จะโดนแจ้งเนาะแต่ว่า เอ้ย จะโดนมืดแต่ว่าแจ้งไวเนาะจะโดนมืดตอนกลางเว็นแต่ว่าตอนค่ำคืนมามันจะบึดเดียวแจ้งสินะ ถ้าว่าเป็นตอนยามช่วงเกี่ยวข้าวเนาะมันจะบึดเดียวมืดเนาะ บึดเดียวค่ำหั้นนะทุกคนแบบบึดเดียวมืดบึดเดียวตะเวนตกหั้นนะแล้วส่วนตอนแลงค่ะมันจะ โดนแจ้งสินะทุกคนมันก็จะมียามของมันเนาะ อันนี้ก็พูดคือกันนะเป็นเด้อ พูดจะเป็นยาม คืออยู่เฮือนน้องตุ๊กเนาะทุกคนส่วนหลายจะได้ยินเสียง โตนกโต จิ๊บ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 แบบธรรมชาติขนาดเลยเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆไปเลยๆนี่ ก็แบบว่า มันจะเป็นธรรมชาติดีๆแบบนี้แหละเนาะทุกคน มันจะเป็น เขตชนบทสุดๆเลย เพราะว่าน้องตุ๊กค่ะบ่ได้อยู่แถวตัวเมืองเนาะจะอยู่เขตชนบท แล้วตอนนี้น้องตุ๊กจะไปส่งแม่ไปนาแล้วก็จะไปเบิ่งเขากันว่ามื้อนี้เฮา เอาไปเบิ่งกันว่าพ่อเพิ่นจะได้ตีเขาบ่มื้อนี้สาเหตุที่บ่เอารถอาหารมานะเดี๋ยวจึงจะไปถามพ่อกันนะว่าเป็นหยังพ่อจึงบ่ใช้รถปั่นเนาะ ทุกคนและ FC ก็ถามมาว่าเป็นหยังคือบ่ใช้รถเกี่ยวข้าวเอาคือจริงๆแล้วอยู่ลาวของบ่มีรถเกี่ยวข้าวเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่ามีบ่มีบ่ฮู้คือกันฮู้แต่ว่าแถวเขตเมืองล้องชานแถวแขวงของตุ๊กนี่เนาะบ่มีเนาะทุกคนบ่มีรถปั่นข้าวก็เลยต้องได้แบบเกี่ยวเอานะแล้วก็บ่ได้ใช้ตอกมัดอีกเนาะอิงตามว่าไผจะใช้ตอกหรือว่าใช้ข้าวมัดแต่ว่าสำหรับ ครอบครัวน้องตุ๊กนี่ก็จะใช้ข้าวมัดเอาเนาะทุกคน แล้วจากนั้นก็เก็บกู้คือที่คลิปที่ผ่านมาอะไรเนาะทุกคนเก็บกู้แบบนั้นแหละ แล้วก็เอ็ดไปกองข้าวง่ายๆเนาะ บางคนก็จะทาปั้นแต่ว่าช่วงโควิดแบบนี้แหละก็เลยบ่อยากปั้นเดี๋ยวเราจะไปถามพ่อกันว่าเป็นไงพ่อคือบ่ใช้รถปั้นเอาไปโดยตามแปลว่าต้องตีเอาอะนะ เดี๋ยวไว้ไปถามพ่อเดี๋ยวขอตัวขี่รถไปนาก่อนจะไม่ได้ถ่ายทางไปนาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะเพราะว่าขี่รถจักรไปละทางมันเปื้อนเนาะทุกคนแม่กับขาน้องแล้วก็ขาเครื่องของหลายอย่างเนาะเดี๋ยวไปเจอกันตอนอยู่นากันเลย นี่ทุกคนนี่คือแม่น้องตุ๊กคนไปซื้อปลามาแล้วเทียมหอยเนาะซึ่งน้องตุ๊กหันบ่หันได้ถ่ายเนาะซึ่ง เข้าไปในหันคนหลายพูดก็เลยบ่หันได้ถ่ายเนาะ ซึ่งปลานี่จะได้มาจะเป็นปลากดเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเอิ้นปลาหยังเนาะ นี่ ซึ่งมันจะเป็นปลาตัวใหญ่ๆเนาะแม่มันจะมีหลายตัวให้เลือกมันจะมีตัวน้อยแด่ตัวใหญ่แด่เนาะมันหาแบบธรรมชาตินี่ นี่เนาะ แม่น เอ้ามันคือมาอยู่ในนี้ย่านเพราะ บ่ฮู้ได้จะไปเบิ่งอีพออยู่ อันนี้แม่ซื้อป่าไปปิ้งอันนี้แม่ซื้อไปนึง แม่
มีอันเด้อ อยู่หน้าพุ่นแหละ
อันนี้ป่าอันเด้อแม่
ว้ายังลำโลเด้
อันนี้ป่าอันเด้อ
เออ
ป้าทุกคนเบิ่งหมอกตอนเช้าเนาะเป็นธรรมชาติขนาดเลยเนาะ
ปกติเฮาหันแหละ
เบิ่งเลย
เออ
อันนี้จะเป็นทางไปนาน้องตุ๊กเนาะจะขี่พาหมอกกันเข้าไป แต่ว่าน้องตุ๊กคันอยากถ่ายอยู่แต่ว่าเขาจับบ่ได้เนาะหลายคน มีเนาะแม่
จับก็ได้นะมันสิจับเพื่อน
จับได้ปะอ่ะจับได้ละจับ อ่ะ จับได้ละจับเด้อ นะ
หมอบอกไล่
แล้ว อ่ะขึ้นเลย
โอ้ จับบ่ได้เอ้า ไอ้พุ่นบ่ได้ไปปะ
อ้อ อันนี้จะเป็นทางไปนาน้องตุ๊กเองเดี๋ยวตุ๊กจะไปส่งแม่เนาะ แล้วก็จะไปเบิ่งกองเข้าพ่อว่าแล้วถามว่าพ่อเป็นหยังพ่อคือบ่ใส่รถอะฮัน อ้าดหมอก ขี่ไปไหนที่รู้สึกว่าแบบ นี่เดี๋ยวสิตายเนาะแม่เนาะเด้
เออน้ำหมอกตกลงใส่
น้ำหมอกตกสู่ลงใส่ตาแล้วแบบว่า เวลาภาพตามันจะเหนียวเนอะ เบิ่งทางไปนาน้องตุ๊กน้องตุ๊กหันเสียนแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าไปส่งแม่ไปนาตลอด เป็นบ่ขึ้นเก่งแล้ว
ทางเปื้อน
ใช่แล้วแบบว่ามันก็เปื้อนมากเลยนะคะ ดีแต่ว่าช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตกแต่ว่าก็มีข้าวมาว่าพายุที่เข้ามาอีกเนาะ ดีแต่แบบว่ากู้เข้าแล้ว และอีก2ที่จึงได้เกี่ยวเขาตัวที่ยังบ่ทันได้เกี่ยวตัวที่ยังเหลือเนาะ ตัวนั้นแห้งไล่ก็ตัวนี้นะแม่เนาะ
เออ
แต่ว่ามันเกี่ยวคักก็มองนั่นน่ะแถวนั้นน่ะ เกี่ยวง่ายดี ทุกคนมองทางนี้เนาะ
ทางนี้เปื้อนให้เปื้อนว่า ที่แห้งก็บ่แห้งฝนพัดมาอีกแล้ว แม่น คอยจะไก่ตก
เฮากะยานอยู่แม่คันลงคนนี้แล้วเวียกสิคือจะพากเนาะ
โอ้ยเรื่องเกี่ยวมัน
เออ โอ้ก็บอกหลับฮะเจ้าอ่ะ
โอ้ยคือผ้าเปื้อนหมดละ
<laughs> ไอ้ไม่ตั้งใจนะ ป้าดแม่บงหมอก คุณน่ะ
หมอกงาม
ป้าบ่เฮ็ดฮอตตัวงัวเฮ็ดแต่ตัวอัน เฮ็ดแต่หมอกเต็มเลย มึงแม่ทางคาคุณแม่
บังเลย
มองนี่คือจานให้เบิ่ง คุณน่ะ เห็นบ่ มีแต่หมอกทุกคน
หมอกเฮ็ดหัดงัวคักงัวได้นี่
ลอยขนาด คุณน่ะแมวไปเฮ็ดแต่หมอก
เลยมีแต่หมอกเลี้ยวไปบ่เห็นภูเห็นผ้าเห็นอันนั้นเลย
เขาเรียกแม่แท้จริงแล้วเขาเรียกข้าเฮานี่ก็มีแต่หมอกได้
อืม
แต่ว่าเขาขี่มาแล้วก็คือว่าบ่เห็นหมอกเลยนะ ให้ทุกคนพาเบิ่งในวิวนี้ แนวคือสูงๆเลยแม่เห็นบ่
หมอกว้าทุกคนเบิ่งเลยบ่งามๆ
หมอก
เอออันนี้ก็ได้
เอาเจ้าหากันแบบเน่งในนึ่งรถกลับไปก็
เอ๊ะ
นี่ทุกคนตอนนี้พ่อเพิ่นไปขีดยางมาเนาะว่าจะถามพ่อว่าเป็นเนื้อพ่อคือบูไซรถปั่นเขา
มันบ่มีรถปั่นข้าวนะโควิดเขาปิดบ้านปิดเมืองแล้วมันบ่มี
แล้วเป็นเนี่ยคือบูไซรถเกี่ยวเขา
มันบ่มีอยู่ประเทศลาวเฮานี่รถเกี่ยวข้าวนะ อยู่เมืองเฮานี่บ่มีรถเกี่ยวข้าวนี่เออ
บ่มีเนาะ
ใส่คนเกี่ยว รถเกี่ยวข้าวบ่มี
ใส่คนเกี่ยว อีกอย่างหนึ่งเขาตีเข้าเขาก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ แม่นบ่
วันนี้รถ
แล้วก็บ่ได้เปลืองเงินอีกเนาะ
พื้นที่ของเมืองเฮานี่มันรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวบ่ได้มันมีแต่ภูแต่เขา
นาง
ฮะ
ห้องเห่าเด้อ จื้อเด้อเกี้ยวไทยหมดเด้อ แล้วอันนี้เกี้ยวอีกิกเด้อไปเพิ่มมา
โอเคเดี๋ยวน้องตุ๊กจะลงไปกองไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งคือแบบว่า หมอกมันเต็มมาก คือแบบว่าเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือแบบว่า หมอกเต็มมากเลยทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเดินลงไปกล้องนะคะ รู้สึกว่าการเว้าแบบนี้เว้าภาษาไทยปนภาษาลาวสิ <laughs> ขาตั้งกล้องมันเกิดอะไรขึ้น รู้สึกว่าการเว้าภาษาแบบนี้มันก็ม่วนดีเนาะมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ได้เว้าไปแล้วแล้วก็มีรอยยิ้มไปพร้อม อันนี้คือ ว้าวทุกคน คือหมอกเต็มเลยทุกคนบ่เห็นสวนยางน้องกุ๊กกิ๊กเลย ทุกคนเบิ่งน้ำเต็มน้ำหมอกลงใส่หญ้าเต็มเลยทุกคนปาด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  คือแบบเวลาเขาเอาตีนเปล่ามาย่างคือแบบว่าเปียกหมดเลยคือเขาล้างตีนเลยเนาะเบิ่ง ตะเวนกำลังออกเนาะ เบิ่งกกยางกับแบบว่าส้มสำมากเลยนะคะ น่าเป็นธรรมชาติขนาดเลยทุกคนเดี๋ยวมื้อแลงเนาะทุกคนน้องตุ๊กกับเอ้ยอู้ก็จะพากันมานอนอยู่นี่แหละทุกคน นี่เขาจะพากันมานอนอยู่ฮันเนาะนอนเฝ้ากองเขาเนาะเพราะว่าเขาจะมากินหมูกระทะอยู่ฮันเนาะซึ่งเขาจะแบบว่าคลาสสิกมากเลยนะคะ ป๊าดอันนี้เป็นข้าวที่ยังบ่ทันได้เกี่ยวซึ่งประมาณอีก2 อาทิตย์ก็จะเก็บเกี่ยวให้มันแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าย่านพายุฝนตกมาอย่างรุนแรงซึ่งทางเนี่ยทุกคนข้าวฝากพี่เนาะข้าวฝากพี่นะทุกคนจะหลายหลายหลายกว่าฟางนี้หลายเนาะทุกคนจะเป็นครึ่งเลยเนาะ ไล่เป็นครึ่งหนึ่งเลยนี่คือมองข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วจะเป็นกระตอกระแต่งขึ้นเนาะ แล้ว ตะเวนก็กำลังออกบักงามทุกคน คือจริงๆแล้วนะมันงามกว่า ในกล้องนี่ยังบ่งาม เท่าตัวจริงทุกคนตัวจริงจะงามกว่า อันนี้จะเป็น เวลาเขาย่างมาเขาจึงจะเห็นเนาะทุกคนเห็นแบบซัดขึ้นซัดขึ้นแต่ว่ามันไม่เห็นฮอดภูเลยปกติน้องตุ๊กมาถ่ายเนาะคือทุกคนก็น่าจะเจอมันจะเห็นภูเต็มเลยเนาะอยู่หันเนาะแต่ว่า มื้อนี้นะคะมันก็จะบ่เห็นภูเนาะเพราะว่าหมอกมันเต็มหมดเลยฮอดฤดูนี้ก็จะมีหมอกเต็มเนาะเขาก็จะปกแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือไม้ตีเขานั่นเองทุกคน เขาจะเอ็ดหลายๆอันเนาะถ้าว่าหลายๆคนตี ข้าวนี่จะอันหนึ่งต่อคนหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวจะมาเบิ่งวิธีการตีแต่ว่า เดี๋ยวจะขึ้นไปถามพ่อก่อนรู้สึกว่าลืมถามพ่อว่า อัน <laughs> ว่าเมื่อนี้ตีข้าวบอลืมถามพ่อเลยเนาะพ่อก็ว่าแต่ได้ยินข่าวๆว่าน่าจะตีมื้อนี้แหละ แต่อันนี้ก็เป็นธรรมชาติตอนเช้าๆเนาะทุกคน น้องตุ๊กเองก็มาส่งแม่เนาะ ก็เลยแบบว่าได้มีโอกาสมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งซึ่ง หาเห็นได้ยากขนาดเนาะทุกคนธรรมชาติช่วงเช้าแบบนี้เนาะมันหาเห็นได้ยากอะไรทุกคนไม่ได้จะโม้นะ คือ ตอนนี้น้องตุ๊กก็จะกลับบ้านแล้วทุกคนนี่ก็ได้มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่ว่าจะไปถามพ่อก่อนว่ามื้อนี้พ่อหันจะตีเขาบ่ ได้ยินเสียงยางกรอบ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 นี่คือน้องตุ๊กใส่เกิบโบกเลยเนาะเพราะว่า ถ้าเฮาบ่ใส่เกิบโบกค่ะนะ เฮาขี่รถมาจากนาค่ะนะตีนเฮาจะเปื้อนเบิดทุกคนเฮาก็ต้องแบบใส่เกิบโบกเนาะถ้าเฮาบ่ใส่ละ เฮาขี่รถมันก็ยากเวลาเอาตีนลงใส่เกิบโบกนี่มันจะบ่มื่นเนาะ คนไทยจะเอิ้นเกิบบูทเนาะทุกคนคนลาวจะเอิ้นเกิบโบกเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเนาะได้เอามาฝากให้ทุกคนได้เบิ่งคนที่แบบว่า ไม่เคยอยู่กับธรรมชาติแบบนี้น้องตุ๊กคนอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติเนาะแล้วก็อากาศเย็นแล้วก็แบบ เจ็บหัวหน่อยนึงเนาะ รู้สึกว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงไวขนาดเลย โอเคเดี๋ยวไปถามพ่อกันว่า มื้อนี้พ่อโอ้ย เมื่อน้ำค่าตังกองเขาเนาะคือแบบเวลาจับสูงๆสิแล้วมันจะคดเข้า ทุกคนน้องตอนนี้น้องตุ๊กก็ฮอดพอแล้วเนาะพ่อเอาน้องไทเกอร์อยู่จะถามพ่อว่ามื้อนี้พ่อจะตีเขาบ่
พ่อคิดว่าสิตีอยู่ตอนแรกนี่นะ
แรงข้าวพวกนี้เข้ามาแล้วก็ตี
เออ พ่อว่าสิตีอยู่ตอนแรก ตีก็บ่แล้วดอกแต่ว่าเราต้องได้ตีบ่แล้วแล้วก็เราก็ตีมื้ออื่นอีก
ไอ้คือนะเข้าเขา ว่าจะตีให้มันแล้วแม่นบ่บ่ได้จ้างคนบ่
บ่ได้จ้างดอกเพราะเราบ่ได้ฟ้าวเดะ
ตีเองเนาะ นี่ตีเองนะคะ
ตอนเช้าพ่อ หยอดลูกหยอดยางใช่
ก็เลยแบบว่าบ่ทันเนาะตอนนี้ แล้วก็ไว้ตีสลายแม่นสมัยแต่ก่อนเพิ่นก็ตีกลางคืนแน่บ่แม่
ตีแต่กลางคืนแหละตีเขา
<coughs> โอ้ ให้เกิดตีละกา สลายเพิ่นจะตีตอนกลางคืนได้ทุกคน โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อมื้อนี้ได้เอาบรรยากาศดีๆมาฝากทุกคนเบิ่งเนาะ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าของยามเกี่ยวข้าว <laughs> ถ้าใครมาคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปเด้อ